โอเค ผมจะมาลองเล่นเกม มือถือใหม่ ไม่สิ ไม่ใช่เกมใหม่ เอ่อ เกม อันเดอร์เทล อีกเกมหนึ่งใน Play Store ซึ่งผมเคยเล่นแล้ว แต่ว่าไม่ได้เล่นมานานแล้ว ว่าแต่มันเข้าเกมยังไงวะ อ๋อ ต้องเลือกตัวละคร อืม กูเกลียดโฆษณา คลิปไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงๆ ไอเดียในหัวมันหายไปหมดแล้ว ตั้งแต่ความผิดพลาดล้มเหลวครั้งนั้น ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อละ พยายามทำคลิปง่ายๆก็นึกไม่ออก อันนึงที่ผมคิดมันก็ง่าย แต่ว่ามันต้องมานั่งใส่เอฟเฟกต์เยอะ ซึ่งขี้เกียจ ไม่มีอารมณ์ อันนี้มันแซน original หรืออะไรวะเนี่ย เผลอเข้ามา อ่านไม่รู้เรื่องขี้เกียจแปล โอเชียละ เออ นี่มันแซนเวอร์ชั่นที่โคตร hardcore ตัวนึงว่ะ hardcore จัดๆอะแซนตัวเนี้ย เคยดูคนคนอื่นเขาเล่นมา มันแบบ มันเป็นแซนที่ใช้ปืนแล้วใช้โคตรเก่ง กระสุนไม่จำกัดยิงเรารัวๆ แตกไปโดยปริยาย ไม่เอาขอเปลี่ยนดีกว่า เฮ้ยโฆษณา แต่ว่าแม่งเกมนี้โฆษณาเยอะว่ะ เยอะไปนะบางที ถึงจะออกเร็วแต่แม่งก็น่ารำคาญอยู่ดี งั้น เอ่อ อะไรอีกวะ นี่ไง แซมมันถือปืนจริงๆ นี่ต้องเอา original ก่อน โอ้ นี่เข้า ทุกฝีก้าวแม่งมีโฆษณา เกมนี้เกมดีนะ แต่โฆษณาแม่งเยอะเกินไป เกมนี้ไม่ค่อยเหมาะจะเอามาหน้าทำคลิปเลยแฮะ ไม่นี่ มันเหมาะแต่โฆษณาแม่งเยอะชิบเป่งเลยไอ้สัส บอกได้ว่าเป็น demo งั้นเราจะลองผ่าน demo นี้ดู แล้วมันกดยังไงวะ X คือออก Z คือกดได้ โอ้ ไม่ได้เล่นนาน สตงสติกูไปหมดละ กดแม่งไปเลยไม่ต้องรอกลางหรอก โอ้ โอ้ย ลืม ไม่ได้เล่นนานมากละ อืม กูตาย อะไรวะ เมื่อกี้กดอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจ โอ้โห อือหือ นี่แค่เดโมกูยังไม่รอดเลย ไม่ได้เล่นนานจะเบลอไปหมดละ หืม ถ้ากูโดนอีกนิดเดียวกูตาย เออ รอดได้แบบเฉียดฉิว แดกอะไรก็แดกแม่งไปแล้วกัน โอ้โห ชีวิต มันไม่โหดเท่าของจริงก็เลยเหมือนง่าย มั้ง เชี่ย เผลอร่วง โอ้ มือไม้อยู่ไม่สุข เอื้อ แตกจนได้ โฆษณาทุกฝีก้าวจริงๆ ไหนลองอีกรอบดู เริ่มเข้าใจนิดนึงละ กดไม่ค่อยติด อืม อันนี้ค่อนข้างยาก ไม่มีอารมณ์จะพากครับ เล่นไปเฉยๆก็พอ ไม่เคยผ่านแซน original นี่ได้สักที เพราะผมมันอ่อนเกิน เออโดนจนได้ เลือดยังมีอยู่ยังไม่ต้องกิน แม่ง สุดท้ายมันไปไม่ทันว่ะ รอเลือดหมดสักนิดนึงก่อน แล้วค่อยกิน มันจะได้ไม่เสียเลือดฟรี อ่ะ รออันนี้ โอ้โห โดนอีก เฮ้ยเฮ้ยสนุกดีครับ ใครชอบ อันเดอร์เทล ต้องโหลดเกมนี้มา แนะนำครับ เหมือน อันเดอร์เทล ของจริงเลยแหละ แต่เป็นเวอร์ชันแบบแนวสู้อย่างเดียว เฮ้อ แล้วกูจะขึ้นไปทำหอยอะไรวะเนี่ย สติสตังค์ไม่อยู่กับตัวแล้ว แดกแม่งจบ เอ้ยเชี่ยหลุด บางอันปล่อยผ่านแม่งไปเลย มันจะมีจนถึงฉากจบไหมเนี่ย อันนี้ไม่รู้ไม่เคยผ่าน โอ้โห โดนแม่งทุกอันเลยอันนี้ อันนี้จำได้ โอ้โห แต่ยังหลบยากเหมือนเดิม เพิ่งแดกมาจะตายอีกแล้ว อันนี้ง่ายสุดแล้ว โอ้ย แม่งเร็วอันนี้ เฮ้ย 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 เกือบเชี่ย โอ้ ชีวิต ยังมีของให้กินก็กินไป โอ้ย อื้อหือ ทางไม่ อันนี้มันเล็กมาก กะยาก อันนี้ถ้าหลบดีๆแม่งก็ไม่ได้ยากหรอก โอ้ย ขึ้นแม่งไม่ได้ไอ้สัส โห เกือบตาย โอ้ย อันนี้เกลียดที่สุดเลย ทนอันบนมันยังไม่เจ็บเท่ากับลงล่าง มันเคลื่อนที่เร็วเกิน บังคับยาก เอาหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว มาถึงแค่นี้แหละ เอือกไม่รอด อาจจะมีสิทธิ์ผ่านได้มั้งในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีกระจิตกระใจจะเล่นอะไรมากแล้วหรอก ก็แค่อยากลองทำคลิปนี้ในเกมนี้ดู ก็สนุกดี แนะนำว่าอยากให้ลองโหลดมาเล่นกันดู ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ